จงทำดีแม้ไม่มีใครเห็น ประโยคนี้สั้นๆ แต่มีพลังมากในทางธรรม เพราะมันเตือนใจเราว่า ความดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ในใจของเราเอง ในโลกยุคปัจจุบัน การทำความดีอาจดูเหมือนเป็นเรื่องยาก เพราะกระแสของโลกมักชวนให้คนเราคิดถึงผลตอบแทน หรือการยอมรับจากผู้อื่นก่อนเสมอ เมื่อทำดีแล้วไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม ไม่มีใครยกย่อง หลายคนก็รู้สึกท้อ บางคนถึงขั้นเลิกทำดี เพราะคิดว่าทำไปก็ไม่มีใครเห็นค่า แต่ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้ทำดีย่อมได้ดี แม้ไม่มีใครเห็น แต่ธรรมะย่อมเห็น หมายความว่า แม้คนทั้งโลกไม่รู้ แต่ธรรมะรู้ ความดีไม่เคยสูญหายไปไหน เพียงแต่ผลของมันอาจไม่เกิดขึ้นทันตา แต่มันสะสมอยู่ในจิตใจของผู้ทำ เหมือนหยดน้ำเล็กๆ ที่ค่อยๆ รวมกันเป็นสายน้ำใส ในการทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทน คือเครื่องฝึกใจอย่างหนึ่ง ฝึกให้เราปล่อยวางความอยากให้คนชม ความอยากให้คนเห็นว่าเราดี และกลับมามองที่เจตนาว่า เราทำเพราะมันดีในตัวของมันเอง นี่คือความดีที่บริสุทธิ์ที่สุด ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าทรงยกตัวอย่างไว้หลายครั้ง เช่น พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านทำความดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แม้จะถูกต่อว่าถูกเข้าใจผิด แต่ท่านก็ยังยิ้มได้ เพราะรู้ว่าความดีนั้นอยู่ในใจ และไม่มีสิ่งใดพรากมันไปได้ ลองคิดดูนะครับ ถ้าความดีต้องอาศัยคนเห็น คนชม คนยกย่อง งั้นวันที่เราอยู่ลำพังเราก็จะไม่อยากทำดีอีกเลย แต่ถ้าเรามีใจมั่นคงว่า เราทำดีเพื่อความสงบของใจ เราก็จะทำดีได้ทุกที่ทุกเวลาแม้ไม่มีใครรู้ก็ตาม แล้วจะวางจิตอย่างไรให้มีกำลังใจทำความดี 1. ให้เริ่มจากเจตนา ก่อนทำสิ่งใดให้ถามใจตัวเองว่า เราทำเพราะอยากได้อะไร ถ้าคำตอบคือ เพราะมันถูกต้อง เพราะมันดี นั่นคือกำลังใจที่แท้จริง 2. ให้ระลึกถึงผลของความดีในระยะยาว ความดีไม่ใช่ของรวดเร็ว แต่เป็นการปลูกต้นไม้ใหญ่ กว่าจะเติบโตต้องใช้เวลา แต่เมื่อเติบโตแล้วมันให้ร่มเงา ให้ผล ให้ความเย็นใจยาวนาน การทำดีของเราก็เช่นกัน ถึงวันนี้ไม่มีใครเห็น แต่วันหนึ่งมันจะงอกงามในใจเราและในใจผู้อื่น 3. ให้มองโลกด้วยใจเมตตา อย่ารอให้โลกดีขึ้นก่อนแล้วเราค่อยทำดี แต่จงทำดีเพื่อให้โลกดีขึ้น ถ้าเรามีเมตตาเราจะเข้าใจว่าทุกคนก็มีความทุกข์ของเขา การที่ใครบางคนไม่เห็นคุณค่าความดีของเรา ก็เพราะเขายังมองไม่เห็นคุณค่าความดีในตนเอง จงให้อภัยและเดินหน้าทำดีต่อไป 4. หมั่นเจริญสติ เมื่อเรามีสติเราจะไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะมีใครชมหรือใครติ ใจจะตั้งมั่นอยู่กับความดี เพราะเรารู้ว่าความดีนั้น คือสิ่งที่ทำให้ใจเราสงบ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการให้ใครมารับรอง ข้อคิดส่งท้าย ในโลกที่ผู้คนแสวงหาความยอมรับ จงเป็นผู้หนึ่งที่แสวงหาความสงบในใจ ในโลกที่ผู้คนแข่งขันกันเพื่อให้เด่น จงเป็นผู้หนึ่งที่ทำดีอย่างเงียบๆแต่มั่นคง เพราะในที่สุดแล้ว สิ่งที่เราจะนำติดตัวไปได้ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่คำชม แต่คือความดีที่เราสะสมไว้ในใจ จงทำดีแม้ไม่มีใครเห็น เพราะความดีนั้นจะเป็นแสงสว่างนำทางใจเรา แม้ในวันที่โลกมืดมัวที่สุด จงทำดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้วใจนั้นเองจะเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอทุกท่านจงมั่นใจในความดีของตนเองและเจริญในธรรมครับ สาธุ